สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแอลดีไฮด์และคีโตนกัน สูตรทั่วไป สูตรทั่วไปของแอลดีไฮด์คือ R C double bond O แล้วก็ H ส่วนคีโตนคือ R C double bond O แล้วก็ R โอเคไหมเรามาดูหมู่ฟังก์ชันของแอลดีไฮด์ อันนี้เรียกว่า คาร์บอกซาดีไฮด์ ส่วนคีโตน คือตรงนี้ อันนี้เรียกว่า คาร์บอนิล อันนี้หมู่ฟังก์ชันของเราต้องจำให้ได้ทุกหมู่เลยนะ เรามาดู แอลดีไฮด์ตัวที่เล็กที่สุด นะ R นี้สามารถเป็นไฮโดรเจนได้ แสดงว่าตัวที่เล็กที่สุดจะเป็น H C double bond O แล้วก็ H ตัวนี้จะเป็นแอลดีไฮด์ตัวที่เล็กที่สุด นะ ส่วน คีโตนตัวที่เล็กที่สุดก็คืออันนี้ต้องเป็น R อันนี้ต้องเป็น R ก็คือคาร์บอน1ตัวก็จะเป็น CH3 C double bond O แล้วก็ CH3 ทุกคนเรามาดูการเรียกชื่อกันดีกว่า การเรียกชื่อ เรียกเหมือน แอลเคน แต่ตัด E ออก แล้ว เติม AL อันนี้ของแอลดีไฮด์นะ แต่ของคีโตน คล้ายๆกัน เรียกเหมือนแอลเคน แต่ว่าตัด E ออก แล้วก็เติม วันง่ายๆ เติม ONE ถ้าแอลดีไฮด์ตัด E เติม AL ถ้าคีโตนตัด E แล้วเติม 1 เอาง่ายๆ ทุกคน เรามาเรียกชื่อตัวนี้กัน ลืมบอกไปการเรียกชื่อมันก็จะมีอยู่2แบบใช่ไหมทุกคน ก็คือจะมีแบบสามัญแล้วก็ IUPAC สามัญก็จะเอาไว้เรียกแบบพวก ตัวเล็กๆนะ แต่อันนี้เรื่องนี้ก็คือจะให้เราฝึก ระบบ IUPAC แต่ว่าจะมีตัวที่แบบว่าอยากให้เราจำสามัญให้ได้ ก็คือตัวนี้เลย ตัวแรกเลย ตัวนี้ ตัวนี้จะมีชื่อสามัญว่า ฟอร์มาดีไฮด์ อันนี้คือชื่อสามัญนะคะ ชื่อสามัญ อันนี้อยากให้เราจำให้ได้ เรามาดูการเรียกชื่อแบบ IUPAC กัน ทุกคนจำได้ไหมว่าเรียกเหมือนแอลเคน แต่ว่าตัด E ออกแล้วก็เติม AL ถ้าแอลเคนคาร์บอน1ตัวเรียกว่าอะไร เรียก มีเทน เรียกมีเทน เขาบอกว่าให้ตัด E ออก ปึ๊บ แล้วก็เติมอะไร เติม AL จะเรียกว่า เมทานาน หรือเมทานานนั่นแหละ แสดงว่าถ้าครูถามว่า เฮ้ย ฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ย ชื่อ IUPAC คืออะไร เราตอบได้ไหม ก็คือเมทานานใช่ป่ะ มันคือตัวเดียวกัน ลอง อันนี้คาร์บอนกี่ตัว คาร์บอน2ตัว คาร์บอน2ตัว ถ้าเป็นแอลเคนเราเรียกว่าอะไร อีเทน เขาบอกว่าให้ตัด E ออก แล้วก็เติม AL ก็จะเป็นเอทานาน ต่อ กำลังสนุก อันนี้คาร์บอนกี่ตัว คาร์บอน3ตัว มีด อีท โพ โพเพน ทำยังไงทุกคน ตัด E ออก แล้วก็เติมอะไร เติม AL จะเรียกว่าโพพานาน โอเคไหม ลองอันนี้ อันนี้คาร์บอนกี่ตัวเอ่ย ใครงงเราจุดไว้ไม่เป็นไร 1 2 3 4 คาร์บอน4ตัว มีด อีท โพ บิว บิวเทน ทำไง ตัด E ออก แล้วก็เติมอะไรทุกคน เติม AL เป็น บิวทานาน อันนี้ก็จะเป็นการเรียกชื่อของ แอลดีไฮด์นะทุกคน เรามาดูการเรียกชื่อของ คีโตนบ้าง คีโตน เขาบอกว่าเรียกเหมือนแอลเคนเลย ตัด e ออกแล้วก็เติม one หรือว่าเติม one มาดูตัวเล็กที่สุดตัวนี้แหละ อ่ะ ตัวนี้จะมีชื่อสามัญด้วยนะทุกคน ชื่อสามัญของมันคืออะซิโตน อะซิโตน อะซิโตน ถ้าใครชอบเหมือนว่าทาเล็บอะไรเงี้ย ต้องรู้จักอะซิโตน เพราะว่ามันเหมือนเป็นน้ำยาล้างเล็บนะทุกคน อันนี้คือชื่อสามัญของมัน ชื่อสามัญที่อยากให้จำได้อันนี้ของคีโตนก็คือตัวแรกเลยค่ะ อะซิโตน ให้จำแค่ตัวเดียวพอ นอกนั้นก็คือให้เราแบบอ่านแบบ IUPAC และแบบของแอลดีไฮด์ก็เหมือนกัน ก็คือให้จำอันนี้ว่าคือฟอร์มาลดีไฮด์ ชื่อสามัญนะคะ เรามาดูอะซิโตน อันนี้เป็นชื่อสามัญ เฮ้ย แล้วถ้าชื่อแบบ IUPAC ล่ะ มันจะเรียกว่าอะไร ทุกคนนับคาร์บอนมีกี่คาร์บอน 1 2 3 3 ถ้าเรียกแบบแอลเคนคือ โพเพน เขาบอกว่าให้ตัด e ออก แล้วก็เติมอะไร เติม one จะอ่านว่า โพ พาโนน โพพาโนน มันคือคีโตน มันจะลงท้ายด้วยโอนโอน โพพาโนน ลองตัวต่อมา อันนี้มีกี่คาร์บอน 1 2 3 4 4 คาร์บอน ถ้าเรียกแบบแอลเคนคืออะไร บิวเทน ทำไงทุกคน ตัด e ออก แล้วก็เติม one one เป็น บิวทาโนน โอเคไหม อ่ะ ลองอันนี้ อันนี้มีกี่คาร์บอนเอ่ย ลองนับ 1 2 3 4 5 6 7 7 ถ้าเป็นแอลเคนเรียกว่าอะไร เฮปเทน เฮปเทน ทำยังไงทุกคน ตัด e ออก แล้วก็เติม one เป็นเฮปทาโนน ลองอีกอัน ลองอีกอัน อันนี้กี่คาร์บอนเอ่ย6ไหม6ถ้า6แอลเคนคือเฮกเซน ตัด E แล้วก็เติม ONE จะเรียกว่าเฮกซาโนนโอเคไหมอันนี้ก็จะเป็นการเรียกชื่อนะทุกคน ของทั้งแอลดีไฮด์แล้วก็คีโตน ถ้าเป็นแอลดีไฮด์ตัด E ออกแล้วก็เติม AL และถ้าเป็น คีโตนตัด E ออกแล้วก็เติม 1 หรือ ONE โอเคไหมคะ ชื่อสามัญที่อยากให้จำให้ได้คือฟอร์มาลดีไฮด์คาร์บอน1ตัว อะซิโตนคาร์บอน3ตัวอันนี้อยากให้เราจำให้ได้ โอเคไหมคะ ต่อมาเราจะมาดูสมบัติทางกายภาพของมันนะ ทุกคนแอลดีไฮด์และคีโตน มีขั้วไหม ทุกคน มีขั้วนะทุกคนเพราะว่ามันจะมีส่วนที่เป็นคาร์บอนิลอยู่ทั้งคู่เลย ส่วนเนี้ยจะเป็นส่วนที่มีขั้ว เป็นโมเลกุลที่มีขั้ว จุดเดือดจุดหลอมเหลว จะสูง กว่าพวกที่ ไม่มีขั้วพวกที่ไม่มีขั้วนี่อะไรนะจำได้ไหมพวกแอลเคนแอลคีนแอลไคน์พวกนั้นอ่ะพวกนั้นจะไม่มีขั้ว อันนี้แอลดีไฮด์และคีโตนจะเป็นโมเลกุลที่มีขั้วเพราะว่ามันจะมีตรงคาร์บอนิลนี้ ทำให้อันนี้แบบมีความเป็นลบอันนี้มีความเป็นบวก นะ ทำให้แบบว่ามันมี แรงแวนเดอร์วาลก็คือจะมีแรงดึงดูดระหว่างขั้วแล้วก็มีแรงลอนดอนใช่ไหม ก็คือทำให้แบบมันมีจุดเดือดที่สูงกว่าพวกที่แบบไม่มีขั้วแอลเคนแอลคีนแอลไคน์พวกนั้น แนวโน้มจุดเดือดจุดหลอมเหลว จะคล้ายๆกันเลย คือ คาร์บอนยิ่งมาก จุดเดือดก็จะยิ่งเป็นไง จะยิ่งสูง ทั้งแอลดีไฮด์และคีโตน ลองเปรียบเทียบสิ ระหว่าง แอลดีไฮด์2ตัวนี้ ตัวไหนจุดเดือดจะสูงกว่ากัน ติ๊กตอกติ๊กตอกตัวนี้จุดเดือดสูงกว่าเพราะมีคาร์บอนมากกว่าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมันก็จะสูงมากกว่า อันนี้ก็จะจุดเดือดสูงกว่า ลองคีโตน อันไหนจุดเดือดสูงกว่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฮ้ย ไหนครูถามหน่อยสิ อันนี้คาร์บอนกี่ตัว 1 2 3 โอเคไหม อันนี้ 1 2 3 4 5 6 7 อันไหนจะจุดเดือดสูงกว่ากัน คือตัวนี้ คาร์บอนยิ่งมากจุดเดือดจะยิ่งสูง ทุกคน ทั้งแอลดีไฮด์และคีโตนสามารถเกิดพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ไหม เราลองสังเกตสิ สมมติอันนี้จะเป็นน้ำ น้ำคืออะไรสุด H2O ใช่ไหมทุกคน O ตรงนี้กับไฮโดรเจนเกิดพันธะไฮโดรเจนได้ไหม ได้ ระหว่างไฮโดรเจนตรงนี้กับ O ตรงนี้เกิดพันธะไฮโดรเจนได้ไหม ได้ มันเกิดพันธะไฮโดรเจนกับน้ำได้ จึง ละลายน้ำ ได้ดี ยิ่ง คาร์บอนน้อย ยิ่งละลายได้ดีเลยแหละ แนวโน้มมันก็เหมือนกัน ถ้าแบบคาร์บอนน้อยๆมันก็จะละลายดี แต่ถ้าคาร์บอนยิ่งมาก การละลายจะลดลง จะแบบแนวโน้มเหมือนกันเกือบทุกประเภทเลยของสารอินทรีย์ เด็กๆ เรามาดูประโยชน์กัน ประโยชน์ของแอลดีไฮด์และก็คีโตน เรามาดูตัวแรกของแอลดีไฮด์ก่อน เอาเขียนภาษาไทยดีกว่า แอลดีไฮด์ ที่จะใช้กันมากก็คือ ฟอร์มาลดีไฮด์ จำได้ไหม ฟอร์มาลดีไฮด์คืออะไรที่ครูเขียนเมื่อกี้เลย H C double bond O แล้วก็ H ตัวนี้เราต้องจำหน้าตามันให้ได้นะ ฟอร์มาลดีไฮด์อันเนี้ยมันจะเป็นชื่อเรียกกรณีที่แบบว่ามันเป็นแก๊ส มันจะมีสถานะเป็นแก๊ส ที่อุณหภูมิห้อง นะ เขาจะเรียกฟอร์มาลดีไฮด์ แต่ถ้า มันเป็นสารละลาย มันก็คือฟอร์มาลีนนั่นแหละ ฟอร์มาลีนคืออะไรทุกคน ทุกคนในไม่ช้าไม่เร็วก็ต้องใช้ทุกคน ฟอร์มาลีนมันเป็นน้ำยาฉีดศพใช่ปะ ถ้ามันอยู่ถ้ามันแบบถ้าฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยก็คือมันจะเป็นแก๊ส ที่อุณหภูมิห้อง แต่ถ้า มันอยู่ในรูปของสารละลายเขาจะเรียกฟอร์มาลีน เนอะ เป็นสารเคมีที่ใช้ในการฉีดศพเพื่อไม่ให้มันเน่าเปื่อย นะ หรือใช้ดองสัตว์เพื่อศึกษาทางชีววิทยาหรือทางการแพทย์ก็ได้ อันนี้คือประโยชน์ของมันเอาไว้ฉีดศพนะ ฟอร์มาลีนอันนี้ มันจะมีพิษนะ มีพิษมาก หากสูดดมเข้าไป จะเป็นอันตรายต่อระบบทางลมหายใจได้นะคะ ต่อมา คีโตน ตัวที่แบบใช้กันมากคือ อันนี้ต้องถามผู้หญิงเลย คืออะซิโตน ก็คืออะซิโตน หรือ อะซิโตนอันนี้มันจะเป็นชื่อสามัญ จำได้ไหมเมื่อกี้คุ้นๆอะซิโตนหน้าตาเป็นยังไง CH3 C O แล้วก็ C ชื่อสามัญมันคือโพรพาโนน เมื่อกี้เลย ย้อนกลับไปดูตัวที่ครูอยากให้เราจำชื่อสามัญให้ได้ของแอลดีไฮด์คืออะไร ฟอร์มาลดีไฮด์ก็คือฟอร์มาลีนนั่นแหละ ส่วนคีโตนคืออะซิโตน อันเนี้ยชื่อสามัญของมัน อยากให้เราจำให้ได้ เพราะแบบมันจะเป็นชื่อที่ใช้เรียกทั่วไปเลย อะซิโตนคืออะไร คือน้ำยาล้างเล็บ สมบัติก็คือมันเป็นของเหลว ที่ระเหยง่าย ละลายน้ำได้ดี ตัวมันน่ะ สามารถ ละลายสารอื่นๆได้ จึงแบบนิยมใช้แบบเป็นตัวทำละลายพวกพลาสติก พวกแลกเกอร์อะไรพวกเนี้ย แต่มันเป็นสารไวไฟ ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง ถ้าสูดดมเข้าไปอาจจะทำให้แบบเกิดอาการมึนงงได้ อันนี้ต้องระวังเลยเพราะแบบว่ามันเป็นสารไวไฟเนอะ โอเคทุกคนเมื่อ เราศึกษาแล้วให้เรา เข้าไปทำ แบบฝึกหัด เป็นแบบทดสอบ ที่อยู่ในลิงก์นะทุกคน โอเคไหม สวัสดีค่ะ